สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้มีความตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าได้รอของชิ้นนี้มาน่าจะประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะคะ เป็นของที่หายากมาก ปกตินะคะ ถ้าตัวเองอยากได้อะไรเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ได้มาง่ายอยู่พอสมควรนะคะ แต่ชิ้นนี้ต้องบอกเลยว่ายากมาก ยากยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นกล่องสีส้มนะคะ กล่องนี้นะคะ ไม่ใช่สีส้ม Hermes นะ อันนี้เป็นของ Louis Vuitton ค่ะเพื่อนๆ อ่าก็ได้มานะคะ ก็คือสั่งซื้อออนไลน์นั่นเอง ตัวเองก็อย่างที่บอกนะคะ จ้องมาตั้งแต่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย ปอนด์กว่า ตอนนี้ก็ขึ้นมา หกร้อยสิบ ปอนด์แล้วนะคะ มาได้เอาช่วงที่ราคาสูง แต่ว่า หายาก หายากจริงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชิ้นนั้นคืออะไรเนาะ โอเค ก็เป็นของ Louis Vuitton นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ได้สั่งซื้อทางเว็บไซต์ของ Louis Vuitton นะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปที่ช็อปเขาเท่าไหร่นะคะ ด้วยที่ว่าเราอยู่ไกลจากลอนดอนเนาะ ทางเดียวก็คือออนไลน์นี่ง่ายที่สุด แต่ว่าเราก็จะต้องใช้ความแบบเขาเป็น อีแอบนะคะ เข้าไปส่องดูเว็บไซต์อยู่เรื่อยๆนะคะ น้องก็มีความเล็กน่ารักกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ก็ เล็กแต่หายากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เห็นหูกันแล้วชะแดนนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นของ Louis Vuitton นะคะ Nice Nano นะคะ ซึ่งเป็นขนาดเล็กสุดเลยนะคะ ซึ่งตระกูลของเขาเนี่ยมีด้วยกันหลายไซส์นะคะ ก็จะมี Nice Mini นะคะ ขยับขึ้นมาไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็ Nice Vanity แล้วก็ Nice บี บี ซึ่งขนาดต่างกันแล้วก็ราคาเนี่ยต่างกันด้วย ในช่วง สอง ปีก่อนนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าตัวเองนี่จะเห็นแต่พวก Nice Mini Nice Vanity แล้วก็ Nice บี บี แต่ว่ารุ่นนี้นี่ไม่เห็นเลยนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่จ้องมานี่เห็นขึ้นอยู่สองครั้งนะคะ บางคนก็โชคดีที่ได้ที่ช็อปของเขานะคะ น้องมีความเล็กน่ารักมากนะคะ แบบ เนี่ย เปรียบเทียบกับหน้าแล้วเนี่ยก็จะขนาดนี้นะคะ ซึ่งราคาของน้องนะคะ ราคาก็ได้ขึ้นมาภายใน สอง ปีเนี่ยจาก สี่ร้อย กว่าตอนที่ตัวเองแอบแอบอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยสิบ ปอนด์ ส่วนราคาที่ประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นแป พันแปดร้อย บาทนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็มาใน monogram canvas นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาในอะไหล่สีทองนะคะ ซึ่งตัวอะไหล่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะซิปสองข้างแบบนี้นะคะ นี่ ซึ่งตรงซิปตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวปั๊มโลโก้ แอล วี ของเขาทั้งสองด้านเลยแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งสองด้านด้วยนะคะ ซิปของเขาก็จะยาวไปถึงด้านหลังนะคะ อยู่ระดับนี้ ส่วนด้านหลังมันก็จะเป็นแผ่นแคนวาสอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะการเย็บติดกันนั่นเอง ในส่วนของอ่าหูหิ้วด้านบนนะคะ เขาก็จะมีแค่หูเดียวนะคะ ก็ทำจากหนังคาวไฮเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบน เขาก็จะปั๊มโลโก้นะคะ Louis Vuitton Paris นี่แบบนี้นะคะ แต่หูของเขาแบบกระจิรีดน่ารักนะคะ เข้าไปได้แบบนิดเดียวเองแบบนี้นะคะ แล้วในส่วนของหนังคาวไฮก็จะเป็นด้านล่างนะคะ เนี่ยขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนพื้นของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ โอเค น้ำหนักของเขาเบามาก เดี๋ยวมาดูขนาดของเขากันนะคะ ขนาดที่ตัวเองวัดแล้วนะคะ ความยาวของเขานะคะอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาวัดได้ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ตัวเองวัดได้ สิบจุดห้า เซนติเมตร ในเว็บไซต์วัดได้ สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความหนาด้านข้างนะคะ ตัวเองวัดได้ เก้า เซนติเมตร แต่ว่าในเว็บไซต์นี้อยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตร นั่นเองนะคะ ก็อยู่ไซส์ของเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ เวลาเปิดปิดเนี่ยเราก็จะต้องรูดซิปเนี่ยสองฝั่งแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้สองมือนะคะ จับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะทรงแบบนี้ มันก็จะรูดยากหน่อยแบบนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแถบหนังคาวไฮที่ปั๊มคำว่าลุยมิลุยวิตองนะคะ made in Italy นั่นเอง ซึ่งด้านในนี้นะคะ ตรงตรงด้านฝาทางนี้มันเขาก็จะมีความพองๆแบบนี้นะคะ แคนวาสด้านในนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รุ่นพวกอ่า Nice Nano Nice อะไรแบบนี้นะคะอ่าว้าวไม่ใช่ Nice อะไรแบบนี้นะคะ Nice Nano Nice Mini Nice หนึ่งแปดสิบ แล้วก็ Nice บี บี เนี่ยเขาออกแบบมาเป็น กระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถือออกไปดินเนอร์ทานข้าวนอกบ้านออกไปเที่ยวออกไปช้อปปิ้งประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวนะคะ จะมาสาธิตวิธีการใช้งานของน้องนะคะ แล้วก็ขอขอน้องเนี่ยจุของได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็คือสั่งซื้อของที่จะมาตกแต่งน้องอยู่นะคะ ยังไม่มาถึงแต่ว่าถ้ามาถึงเมื่อไหร่แล้วเนี่ยจะมาทำรีวิวนะคะ การใช้งานให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปแกะกล่อง น้องกระเป๋า Nice Nano วันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อ่าก็ถ้าเผื่อใครอยากได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือไปเสี่ยงดวงดูที่ช็อปของ Louis Vuitton หรือว่าแอบดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ ซึ่งเรากดไว้ในรายการของที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็เช็คบ่อยๆนะคะบางทีน้องจะขึ้นมา แต่ก็ต้องรีบกดเข้าสู่ process ของเขานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นชิ้นที่หายากมาก แล้วก็ที่เมืองไทยนี่ก็ขายแพงนะคะ รุ่นเหล่านี้ โอเคค่ะ ถ้าเผื่อใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย